สวัสดีครับ Sport Club สำหรับคนรักกีฬาพาไปชมผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เกมนี้ออกไปเยือนวัตฟอร์ด โอเลกุน่าโซชาจำเป็นต้องพาทีมเก็บชัยชนะให้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้บอร์ดบริหารกำลังมีข่าวว่าสนใจดึงซิเนดีนซีดานเข้ามาทำหน้าที่แทนครับ หากเกมนี้ยังเก็บชัยชนะไม่ได้มีหวังตกงานอย่างแน่นอนครับ ว่าแล้วก็ไปดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของแมนยูในเกมนี้ครับสิบเอ็ด ตัวผู้เล่นประกอบไปด้วยดาบิด เดเคอาร์ ผู้รักษาประตูครับ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆ อารอน วานบิสซาก้า วิกตอร์ ลินเดเลิฟ แฮร์รี่ แม็กควาย ลุคชอ สกอต แม็กโทมิเน เนเมย่า มาติด เจดอน ซานโช บูโน่ เฟร์นันเดส มาคัส แรชฟอร์ด และคริสเตียโน โรนัลโด มาดูจังหวะแรกครับ แมนยูทุ่มมาแล้วก็เคลียร์บอลไม่ดีครับ แต่ว่าเอาล้มลงในเขตโทษแล้วครับ ผู้เล่นของวัตฟอร์ด โจชัวคิงครับโดนสกัดล้มลงในเขตโทษ สกอตแม็กโทมิเน่ครับไปเบียดแล้วก็ล้มลงในเขตโทษผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษ แต่ว่าอิสไมลาซาซัดไปติดเซฟเอาซ้ำไปเรียบร้อยครับ วัตฟอร์ดออกนำ หนึ่งศูนย์ ครับ แม่แต่ว่ามาเช็ค วี เอ อาร์ ครับ อ้าวอ๋อมีการวิ่งเข้ามาในเขตโทษก่อนนะครับ ผู้ตัดสินก็ ตัดสินให้ยิงใหม่นะครับ แล้วก็เป็นอิสไมลาซาคนเดิมยิงไปติดเซฟเป็นครั้งที่สองครับยังไม่ได้ครับวัตฟอร์ดโอ้โหอะไรกันครับเกมนี้ตั้งแต่ต้นเกมครับเซฟสองจุดโทษนะครับสำหรับ เด เค อาร์ ครับ บอลยังคงเป็นของวัตฟอร์ดครับลูกนี้วางบอลยาวไป แล้วก็วันบิซาก้าสกัดออกมาแต่ว่ายังไม่ดีครับเดนิสเอาบอลลงแล้วผ่านมาหน้าประตูคิงซัดเข้าไปเรียบร้อยครับโจชัวคิงยิงให้วัตฟอร์ดออกนำ หนึ่งศูนย์ ครับยิงประตูทีมเก่าด้วยครับจังหวะนี้ลูกนี้ผ่านมาแล้วก็แปเข้าไปง่ายๆครับ แล้ววัตฟอร์ดยังเดินเกมบุกต่อเนื่องครับลูกนี้ทำชิ่งกันบอลอยู่ที่กิโก้ผ่านไปให้ซาครับซากดด้วยขวาครับหายไปเลยครับ สองศูนย์ ครับวัตฟอร์ดออกนำแม่แค่ครึ่งแรกเท่านั้นครับ วัตฟอร์ดออกนำ สองศูนย์ ครับลูกนี้กิโก้ผ่านมาให้อิสไมลาซากดด้วยขวาบอลเสียบเสาไกลเข้าประตูไปครับ แมนยูบุกมาบ้างครับลูกนี้วางไปเสาสองโรนัลโดโขกมาอ้าวฟานเดอร์เบกทิ้งตัวโขกเข้าไปเรียบร้อยเลยครับแมนยูไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองจากดอนนี่ฟานเดอร์เบกครับ โรนัลโดโขกตั้งมาแล้วก็ทิ้งตัวโขกเข้าประตูไปครับ แล้วแมนยูได้โอกาสหลุดเข้ามายิงครับแต่ว่าติดตัวของฟอสเตอร์ครับโรนัลโดยิงไปติดตัวของเบนฟอสเตอร์ครับลูกนี้พลาดโอกาสตีเสมอครับ แล้วมาดูจังหวะของแม็กควายครับลูกนี้ไปทำฟาวล์ครับ โอ้ผู้ตัดสินว่ายังไงครับใบเหลืองครับแฮร์รี่แม็กควายเป็นใบเหลืองที่สองครับ เป็นใบแดงเลยครับดูภาพช้าไปเลี้ยงบอลไกลตัวสุดท้ายก็ต้องไปทำฟาวล์ครับเป็นใบเหลืองที่สองแมนยูเหลือผู้เล่นสิบคนเท่านั้นครับแล้วก็ท้ายเกมวัตฟอร์ดบุกมาแล้วก็ซัดเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ห้านาทีครับ วัตฟอร์ดมาได้ประตูนำห่างสามประตูต่อหนึ่งครับจากเปโดครับ แล้วมาดูจังหวะนี้ครับนาทีที่เก้าสิบห้าครับเป็นเดนิสที่ได้บอลแล้วก็กดด้วยขวาหายไปเลยครับ แล้วก็จบลงด้วยสกอร์นี้ครับวัตฟอร์ดเอาชนะแมนยูไปสี่ประตูต่อหนึ่งครับอนาคตของโอเล่กุนนาโซชาน่าจะเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับ ไปดูเกมที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งครับวูฟแฮมตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมครับประตูเดียวในเกมนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ห้าสิบแปดครับ บอลอยู่ทางกราบขวาครับวูฟแฮมตันทำเกมบุกขึ้นมาแล้วก็ทำชิ่งกันระหว่างเซมิโดกับโฟเดนครับจ่ายคืนไปให้ลาอูอิมิเนสครับเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับวูฟแฮมตันออกนำเวสต์แฮมครับ แม่ลูกนี้เป็นการประสานงานกันของเซมิโดกับโฟเดนแล้วก็จังหวะสุดท้ายจ่ายกลับมาให้ลาอูอิมิเนสจบสกอร์อย่างสวยงามครับแล้วก็เป็นประตูเดียวในเกมนี้ครับ วูฟชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ขยับขึ้นไปรั้งอันดับที่หกครับส่วนเวสต์แฮมก็รั้งอยู่อันดับที่สามเช่นเคยครับ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ ทรู ไอ ดี